สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง Cyber X Alice นะคะ วู้ฮู้สำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Identity V วันนี้เราจะมา skin รีวิว <laughs> รี skin แสงจันทร์รอนแรมพร้อมกับเครื่องประดับเปลวไฟ มาดูกันว่าจะสวยแค่ไหน ไปดูในเกมกันเลยค่ะ มาเข้ามาในเกมกันแล้ว โอ้โห ใช้หน้าเท้า ขอร้องแม่ นี่มักเธอชื่อมาร์กาเรต้านะต่อไปนิดนึงนะคะ เหมือนจะไม่ต้องปรับนกค่ะ อืม แต่ขอกินอาหารให้เติมพลังนิดนึง อืม กิน อืม อร่อย อ่ะ พร้อม กินแล้วพร้อม อ้าว พร้อมกันพอดีเลย โอเคค่ะ เราไปลองในเกมกันเลยค่ะ ไปดูกันเกมกันเลย ไปกันเลย มาแล้ว มาแล้ว อย่าตัวใหม่ละ เมื่อกี้ตัว เมื่อกี้อัดไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ได้ช็อตเลย ตายไวเกิน ต้องถุงค่ะกัน ไปแล้วไปจูแล้วก็ต้องหาไปต่อนะคะ แล้วก็วางกระโดดตีแล้วก็ปั่นไฟกันเลย นี่เครื่องประดับเราสวยไหมคะดูสิ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่เราปรับเป็นภาพระดับสูงนะ แต่ปกติมันจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ภาพระดับสูงนี่สวยมากเลยนะ เนี่ยอย่าเพิ่งไปรอก่อน คลิปนี้อาจจะอาจจะสั้นหน่อยนะคะ อันสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วค่ะ อันถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย